พ่อมีเขาเรียกว่าแผลจากวีรกรรมที่เล่นน้ำด้วยนะ
นี่อะไร อ๋อคือบาดเป็นทางยาวเลยเหรอ
ต้องเข้าไปแหวะไปเหมือนกับโดนมีดฟันน่ะ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนมีตูดสองตูดอะ
มาดิ
<laughs> พูดดีๆไม่เป็นหรอ
อย่าให้เจ้าโมโห
แล้วถ่ายเหี้ยอะไรอะฮะ
เป็นไง หน้ากล้องหน้ากล้องโหดปะทางนี้
โอ้โหเมื่อกี้
ให้มีน้ำโห
ถ่ายอะไรเนี่ยอนาคตกูยังสว่างกว่ากล้องที่มึงถ่ายเลยเนี่ยเออไม่ใช่ Ozrealman
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mister Oz ครับ
เออ
วันนี้คิดไม่ออกว่าจะถ่ายอะไรเยลเลยเสนอไอเดีย
ผมพอมีเวลาเดี๋ยวพาไปฉีดยานะ
เยลเลยเสนอไอเดียมาว่าทำเหมือนคลิปเยาวราช
อ่าแต่ว่าวันนี้เราจะ
ที่พาพ่อไปย้อน
สามร้อยห้าสิบครับรวมส่ง
อะไรอ่ะ
ไม่
อยู่ดีก็มาขายของ
สามร้อยห้าสิบรวมส่งครับสนใจทักได้ในเคซี่
อยู่ก็มาขายของ
เออเอออย่าพึ่งสิใจเย็นใจเย็นจะ
คา ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอรีบ
มีของส่งเขาแล้วเหรอ
พูดอยู่
ยังไม่มี
ยังไม่มีของส่งเขาเลยมาขายของเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยโถมาขายแล้ว
รีบ
ถึงไหนแล้วคลิปที่พ่อไปเยาวราชพาไปย้อนอดีตชีวิตพ่อตอนวัยรุ่นใช่ปะวันนี้เราจะไปย้อนอดีตกันที่ไหน
วันนี้เราจะพาพ่อไปย้อนอดีตในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่พ่อเคยเรียนบ้านที่พ่อเคยอยู่สถานที่ที่พ่อเคยเล่นคุกที่พ่อเคยเข้า
อ๋อเหรอ คุก คนแก่ที่พ่อขืน
หมอนวดที่แม่
ไม่เอาคนแก่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวได้
หมอนวดที่พ่อเคยเที่ยว
หมอนวดที่พ่อเคยเที่ยว
ร้านอาหารที่พ่อเคยกินสมัยเด็ก
เมียเก่าพ่อ
ใช่เราพาไปเจอให้หมด
โหเยี่ยวที่พ่อเคยกอด
ใช่
เออทุกอย่างมีแต่ไม่ดีทั้งนั้น
เราจะพาพ่อไปวัน
ไปบอกแกก่อนต้องไปบอกแกก่อน
แกจำอะไรไม่ได้แล้วเชื่อปะช่วงนี้แกความจำเสื่อม
เป็นไอไซเมอร์เหรอ
ได้เยี่ยวกระปิดกระปอย
พ่อ
จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วพ่อเนี่ยเดินมาเนี่ยลูกเรียกเขายังไม่รู้เลยว่ากูเป็นลูก
พ่อ
พ่อน่ะอะ
ไม่ได้ยิน
ไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องนะพ่อ
เงินเดือนออกแล้ว
เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
เงินเดือนออก
ฮะ
เงินเดือนออก
แต่ได้ยินเฉยคุณพ่อสวัสดีกล้องก่อนแล้ว
สารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
วันนี้พ่อช่วยพาไปย้อนวัยเด็กของพ่อนิดนึงว่าพ่อเรียนที่ไหนสมัยเด็กเคยเล่นน้ำที่ไหน
เคยเรียนไหม เคยเรียนไหม
มึงเคยเรียนป่ะเราอ่ะ
เคยแต่เขาไม่ให้เข้า
ให้เขา
ไม่ให้เข้าแล้วค่าตัวค่าเทอมไม่ได้จ่ายเขา
สมัยสมัยก่อนพ่อเรียนจบชั้นอะไรอะไรวะ
ห้า
สี่
สี่
ปสี่
อ๋อ
ฮะ
ปสี่ปะ
สี่เนี่ยนะปสามครึ่งไม่เห็นอ่ะ
เออทำไมประเมินขนาดนั้นน่ะ
เอาพ่อเรียนจบอะไรมสี่เหรอปีสี่พ่อเรียนจบปีสี่สมัยก่อน
สมัยก่อนไม่มีปีสี่
มึงมึงเข้าใจผิด
มีปเจ็ด
พ่อเรียนจบอะไรอะ
มสี่เนี่ยนะที่มึงว่าเนี่ยเออ
ปสี่ อ้าวแล้วทำไมเราเลิกเรียนอะ
เขาเรียกเขาเขาเรียกปริญญาตรีอ่ะ
แล้วทำไมเราถึงเลิกเรียนอะ
ก็พอแล้วไงก็ไปทำงานได้แล้วนะ
ก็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  ก็ก็ก็บอกแล้วว่า
เข้ากรุงเทพ
อ่าทางโรงเรียนเขาบอกเขาให้ห้าปีถ้าปีที่ห้าไม่จ่ายมึงต้องรีบ
อืม
อ๋อค้างค่าเธอ
ออก ต้องรีบ
อ๋อค้างค่าเธอ
ที่จนใช่ไหม ขวัญใจจึงทำไม่แคร์
นี่ครับขออธิบาย
เดี๋ยววันนี้ให้พ่อพาไปดู ว่าร้านอาหารตอนเด็กที่พ่อเคยกินอ๋อร้าน
เหมือนเหมือนคลิปเยาวราชอะพ่อแต่นี่เป็นช่วงวัยเด็ก
ใช่แต่เป็นช่วงวัยเด็กเลยขนมร้านขนมที่พ่อเคยซื้อว่าเดี๋ยวนี้จุดตรงเนี้ยมันยังอยู่
วัยเด็กพ่ออยู่แถวนี้ใช่ปะล่ะ
มันตายหายหมดแล้ว
ไหมหรือมันไม่อยู่แล้ว
<laughs> แต่หาหมดแล้ว
ตายไปแล้ว
น้ำที่พ่อเคยเล่นพ่อเคยเล่นที่ไหนพ่อเคยใช้ชีวิตยังไงห้องที่พ่อเคยนอนโรงเรียนที่พ่อเคยเรียน
โอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า
เมียเก่าพาไปดูเมียเก่า
เออพาไปดูเมียเก่าอยากอยากเห็นแม่
ฮะ
อยู่ไหม
เก่าอยู่
ไม่เก่าเลยอ่ะ
อยู่ไหม
ไหมอยู่ไหม
ฮะ
แม่เก่าอยู่ปะ
อยู่ไหม
ไม่ดูไม่ได้
แม่เก่าอยู่ปะ
อยู่ไหม
ไม่ดูไม่ได้
ตามองตาด้วยหัวใจตรงกัน
พ่อบอกว่ามันดีไป
มันสมัยก่อนมันไม่ได้ขนาดนี้ดูเสื้อดิ
เสื้อก็ดีไปเสื้อก็ใหม่เกงก็ใหม่เพื่อหาชุดเก่าคงไม่มีแล้วล่ะ
กางเกงก็ดีไปใช่ มัน มันไม่ได้
เพราะถ้าจะเอาเก่าก็ผลักพ่อลงขี้โคลนอ่ะคลุกๆเอาเดี๋ยวก็เก่าแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เป็นกลิ่นเป็นกลิ่นเฉยๆ
อ่าอ่าใช่กลิ่นกลิ่นกลิ่นหมายถึงกลิ่นอาย
อืมอืม
กลิ่นอายกลิ่นขี้ไคลมั้งไอ้เหี้ย
อ่า
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวให้พ่อพาไปไป
กลิ่นอายถูกแล้ว เราต้องพาพ่อไปใช่ไหม
เออพ่อพ่อพ่อตะโกนด่าวันนี้มันมันมันขับรถเข้ามาไหม
เฮ้ย
อ่าเป็นไง
มึงให้มันรู้มึงอะวันนี้กูทำงาน
แค่ใส่กางเกงนี่ก้าวร้าวขนาดนี้เลยเหรอ
เออเจอกับเด็กแปดปอเปล่า
เด็กเด็กยุคไหน
เป็นไง เจอกับเด็ก
ผมเปล่าครับ
ทำไมแกจะทำไมมึงจะทำไมมึงจะทำไมกู
เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ
เอาแล้วจอดแล้วกูเอารถออกไงเลยสัตว์
นี่ไงเอ็นวีให้พ่อขับพาไปดิ
ฮะ
เออ
เอาคันไหน
ให้พ่อขับให้พ่อขับพาไปดิ
เอาเอาเอ็นวีได้เพราะว่าพ่อต้องเป็นคนขับเพราะเขาไปไม่ถูกอยู่ดีเออเขาไปไม่ถูกอยู่ดีพ่ออันนี้พ่อจะพาไปไหนก่อนเนี่ย
อ่าโอเคโอเคไปไป
ถ้าชี้ได้ไหมเพราะว่าเข้าไปไม่ได้หรอกโรงเรียนหรือว่าจะเข้าไปดูโรงเรียนมัน
เข้าไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปส่องส่องดูก่อน
มันมันมันเปลี่ยนแปลงหมดแล้วอะ
ขอให้เข้าไปได้พ่อ
เดี๋ยวลองไปส่องส่องดูก่อนพ่อ
ได้ก็ขับเข้าไปเลย
ขับเข้าไปได้
เพราะเพราะเราไม่ทำอะไรผิดเนี่ยเรา
เออ
เออเรา
ไปส่องส่อง
แค่แค่ไปถ่ายใช่ไหม
แค่แบบว่าไปเดินดูเดินเล่นเฉยๆแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนพ่อมันเปลี่ยนแปลงไป
โอเค อือหือ
มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
มันคือโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนเปโตไง
พ่อเรียนโรงเรียนอะไร
อ้าวเหมือนกันเหรอ
อืม
เรียนที่เดียวกับเยลเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
พ่อนี่แหละเขาเรียกรุ่นรุ่นเงาเขาเรียกรุ่นรุ่นเงา
ที่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังขนองเหมือนดังมา
เงาป่านี้ตรงนี้โรงเรียนผู้ชาย
นี่นี่ถึงแล้วครับเข้ามาโรงเรียน
อืม
เก่าพ่อตอนเด็ก
อืม
กี่ขวบนะพ่อเรียนแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่เข้าเข้าเข้าเริ่มเข้าก็คือตอนนั้นเขาเข้าเกณฑ์ว่าเจ็ดนี่
สี่ขวบ เจ็ดเจ็ดขวบเหรอ
ก็คือว่าถ้าไม่เจ็ดเขาไม่ให้เข้า
เนี่ยปหนึ่งเหรอ
เฮ้ยปออาดิ
ฮะ
รู้จักปออาไหม
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปคุยกันข้างล่างพ่อหาที่จอดรถที่เราแบบว่านั่งคุยกันได้
อ่าโอเคโอเคโอเค คุยคุยคุยต่อจากเรื่องเมื่อกี้อะไรเรียนหนังอาอะไรนะ
อ๋อ
<laughs> ปออา
ก็ พูดง่ายๆว่าพอเริ่มแต่ปอเตรียมอะไอ้ปออา
ปออา
ปออาคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มีอนุบาลไหม
มันย่อมาจากอะไรวะ
ไม่มี
แปลว่าตอนที่พ่อเข้าก็คือไม่ได้เข้าเรียนอนุบาลหนึ่งสองสามมาก็ปออา
ไม่มี สมัยก่อนไม่
แล้วแล้วแล้วต่อจากปออาคืออะไร
ก็ปหนึ่ง
ฮะ
ถ้าเท่ากับว่าพ่อเรียนห้าปีถ้ากับปอานี่ก็หมายความเข้ามาฝึก
อ๋อ
อ๋อปออาก็เหมือนแทนอนุบาลไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ก็หมายความว่าเข้ามาหัดเรียนกอไก่ขอไข่แ
อืม
อืม
ล้วก็หนึ่งสองสามแล้วพอนี้พอจบปอาแล้วเราก็เริ่มแล้ว
พอไปปอกุ้งเผา
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน เคยเป็นมาก่อน ผมตวงติงพี่ แต่พี่ก็ตวงติงผมเหมือนกัน
ปเจ็ดสูงสุดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้น
ปเจ็ดนี่ก็คือเหมือนเหมือนจบปริญญา
ตอนนั้นตอนตอนตอน ตอนนั้นของพ่อนี่อย่างดี
ยังใช่ไหมเหมือนจบมหก
ไอโอนี่มึงคุยกูว่าเลิกเถอะ
เหมือนจบมหก
ปหนึ่งถึงปเจ็ดใช่ป่ะพอปเจ็ดปุ๊บก็ขึ้นมสองมสหนึ่งมสสองมสสาม
อ๋อมีมสอีก
อ่าไม่มี
มศสามนี่คือเหมือนมหกปะ
เขาพูดถึงนะตอนนี้พอจบมสสามจากโรงเรียนนี้ก็ไปต่อมหาลัย
อ๋อมีมหาลัยสมัยก่อน
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆ
นี่มันคิดว่าพ่อกูอยู่ยุคไหนแล้ว
นึกว่าอยู่ยุคหินฟินโตน อ๋อมีมหาลัยด้วยอ่า
มึงคิดมึงคิดว่ายุคพ่อนี่จะกันดารขนาดนั้นเลยอะฮะ
โบราณโบราณยุคหินยุคหิน
ฮะ
เออ
ไอ้แม่ง
อ่าพ่อเรียนตึกไหนตอนนั้นอ่ะ
อ่ะ
ฮะ
เรียนตึกไหน
รู้จำจำได้ไหมว่าอยู่แถวแถวไหน
เออพ่อ
แล้วเขาสร้างเป็นยังไงแล้ว
พ่อเรียนปหนึ่งปสองก็ตรงโน้นเขาเรียกอะเขาเรียกว่าโรงเรียนผู้หญิง เรียกว่าบ้านแม่ชี
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
ตรงไหนตรงนู้น
เนี่ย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 
ฟังซิกสแควร์
เพราะว่าไอ้ตรงตรงติดแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นตลาดนัด
อ่ะเอาพาไปดูตรงแม่น้ำหน่อยปะ คือตอนนี้ถ้าให้พูดถึงความทรงจำสมัยวัยเด็กก็คือเปลี่ยนไปหมดแล้วใช่ไหมสถานที่
โอ้โหมันไม่เหลือแล้วครับ
โอ้ย ก็สี่สิบห้าสิบปี
ไม่เหลือเลย
เอ้ย สมัยก่อนแม่น้ำตรงนี้มันออกไปได้เหรอ
แค่ ใช่ใช่
สมัยก่อนตรงนี้ตรงตรงตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกตลาดนัด
อืม
แล้วก็จะมีโบสถ์เก่าตรงนี้
เพื่อนสมัยเรียนที่นี่ยังอยู่ไหมยังจำได้อยู่ไหม
ได้แต่เขาเชิญแต่เราไม่กล้ามา
มี มีคือพ่อยังยังคบกันอยู่ไหม
ยังเยอะ ก็เขาก็เชิญมาเข้ากลุ่ม
ยังมีชีวิตอยู่ด้วยไหม
มี
มีอยู่
อ๋อเชิญเชิญมากลับมาแต่ทำไมไม่มา
ก็เราเรียนจบป สี่ ออกไป
อ๋อคนเด็กเขาเรียนจบหมด
มึง มึงมึงมึงคิดว่ามันเท่เหรอ
อ๋อคนเด็กเขาจบสูงใช่ไหม
อืม
มาจบหมอจบเป็นสารวัตร
อ๋อเป็นหมอด้วย
โอ้โห
อืม
โอ้ยเขาเป็นหมอด้วย
มีหมอมีสารวัตรโอ้ยมีเยอะ
แล้วพ่อเป็นไรบริเวณวัด
มี เออ
ใหญ่กว่าสารวัตรบริเวณวัด
พ่อ
เออ
ใหญ่กว่าสารวัตร
พ่อ
บริเวณวัด
เออ
ใหญ่กว่าสารวัตร
พ่อ
เหนื่อยจากยิง
พ่อก็อยากจะมาแบบสังสรรค์กับเขาแต่ครั้นี้พอนึกถึงความหลังแล้วพ่อ
หมาเหรอพ่ออย่าไปคิดมากคนเราแก่แล้วเจอเพื่อนกันอาจจะสนุกนะ
เอออย่าไปคิดมากคนเราอายุเยอะแล้ว
คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา
เอาตรงนี้ก็คือบ้านที่พ่ออยู่สมัยเด็กอาจจะเคยเห็นในช่อง
ใช่
Ozrealman มาบ้าง
ใช่
หลายคลิปเราก็วนเวียนมาแถวนี้บ่อย
ใช่แต่เราไม่บอกไม่บอกว่าไอเยลอ่ะมันก็เกิดที่นี่
เกิดที่นี่ใช่ไหม
แล้วก็ได้พักห้องนี้
อ๋ออยู่ห้องนี้เยลจำได้ไหม
จน
จำได้จำได้มั้ง
จนจนอายุมันก็น่าจะเดินได้แล้วมั้ง
แล้วทำไมเราไม่เข้าไปข้างในอ่ะ
อดีต
ก็ก็พ่อลืมกุญแจ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถ้าถ้าอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเขาก็งัดบ้านเขาเองนะคะ
ผมเห็นแล้วพ่อ
เออโอ้ฉลาดเว้ยเฮ้ย โอ้เจ้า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 
สัตว์คลิปออกไปเกลี้ยงเลยนะ
อ่ะอันนี้คือห้องนอนใช่ไหม
นี่นี่นี่ห้องดั้งเดิมเดียวเกิดที่นี่นี่
ฮะเราเราอยู่กันกี่คนนะห้อง
นี่
อุ้ยเยลอยู่แคบจัง
เนี้ย
สี่สี่คนงา
อ่ะ
สี่คนโอ้โหแคบมากเลยอะ
สี่คนพ่อแม่ลูกไง
อุ้ยเยลอยู่แคบจัง
ใช่สี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย
แคบมากอ่ะ
โอ้อยู่ได้ไงวะ
ก็คนจนมาก่อนเนาะ
อือหือ
เอาแล้วที่อื่นข้างนอกมันไม่อยู่มาอยู่ห้องเดียว
นี่
ข้างนอกก็เป็นที่ของคนอื่นอยู่ปะ
คนมีกระตังเขาต้องมีห้อง
ข้างนอกเป็นของคนอื่น
เออไม่ใช่นี่นี่นี่เขาเรียกว่าห้องโถง
อ๋อก็คือบ้านของเราหมดแห
อ่าใช่
แต่นี่คือห้องนอน
อ่าใช่
อ๋อสี่คนนอนในนี่หมดเลยเหรอ แล้วเตียงอ่ะ
ว่างเตียงก็
ปูกับพื้นใช่ไหม
โอ้ โห นี่เตียงก็อยู่ประมาณนี้
มีเตียงมีเตียง
เนี่ยเตียงเตียงก็เตียงเขาเรียกเตียงสี่ฟุตใช่ไหม
อ๋อมีเตียงนะ ก็ก็ชิดอันนี้
อ่า
อ่ะเปล่าเดี๋ยวพาไปดูที่เล่นน้ำของพ่อสมัยก่อน
สระน้ำเหรอ
สระน้ำเมื่อก่อนพ่อมีสระว่ายน้ำของตัวเอง
โอ้ส่วนตัวเหรอ
ส่วนตัวส่วนตัว ที่สมัยพ่อชอบเล่นที่สุด
สระว่ายน้ำส่วนตัวเหรอ
ใช่
คือพ่ออยู่บนแล้วก็โดดเลยมาเลยเหรอ
ไม่ใช่หัวเสาน่ะเห็นไหม
กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห เอออยากจะให้มันสูงกว่านี้
นี่สูงอยู่นะเนี่ยกล้าโดดไหมล่ะตัวกล้าโดดไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าสูงอยู่นะแต่นี่น้ำมันตื้นมะ
มันมัน
สมัยก่อนมันสูงกว่านี้นะน้ำ
เวลาน้ำขึ้นขึ้นถึงไหนอะพ่อ
พอก่อนนี้ใช่ไหมก็
ถึงหินนะ
เนี่ย ก็น่าจะท่วมนี่แหละ
ถึงไหนถึงไหน อ่าน่ะถึงไหนถึงไหนถึงไหน
นั่นน่าจะท่วมนั่นแหละเส้นนั้น
อ๋อ
เป็นรางที่โดดลง
พ่อมีเขาเรียกว่าแผลจากวีรกรรมที่เล่นน้ำด้วยนะ
มีอะไร อ๋อทำอะไรอ่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตับแตกเหรอ
อืม อืม
ไม่ใช่อยู่ที่ตูดไม่ใช่เหรอเราอะ
อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
สไลเดอร์
สไลด์กับอะไรพ่อ
นี่ข้างตลิ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วตรงโน้นตรงตรงโน้นตรงโน้นมันจะเป็นเนินใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปบนเนินอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นคนๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วก็เอาเราก็น้ำไปลูบอ่ะเออแล้วก็ถูดโอ้โหหอยแมงภู่อ่ะแมงตั้งอยู่
ถอดเกง <laughs> อ๋อคือบาดเป็นทางยาวเลยเหรอ
ใช่ มันเข้าไปแหวะไปเหมือนก็โดนมีดฟันอ่ะ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนมีตูดสองตูดอะ <laughs>
เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้ไม่มีวันลืม
ห้ามบอกใครนะ
อ่านี่
เนี่ยร้านยี่หมู
อ๋อเขาย้ายมาอยู่
ไหน
เห็นนี่ไง
ตรงนี้ อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
ขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป
เออแกขายเงี้ยแต่แกโคตรใหญ่อะเขาเรียกซุปเปอร์มาร์เก็ต
ตัวใหญ่อยู่นะ
เนี่ยแข่งกับไอเนี่ย
อ่า
เออเซเว่นอะ
อ๋อ
ปากกระเบือยันเรือรบ
นี่ต้องบอกเลยว่าร้านนี้สมัยก่อนเขาจะอยู่หน้าโรงเรียนเด็กนักเรียนทุกคนออกมาก็จะต้องแวะเพราะว่าร้านเขาของเล่นเยอะชิบหาย
ใช่ นี่แหละ
อืม
เยอะจัดเยอะแบบ
แล้วชั่วโมงชั่วโมงนู้นตรงนั้นตรงตรงนู้นมันเป็นที่วัดไง
ขายทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช่
อืม
เขาเขาเขาก็สร้างไปเยอะเห็นไหมตึกต้องกี่ชั้นอ่ะแล้วเขาก็ยอมทิ้งให้วัดไปแล้วเขาก็มาซื้อตรงนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อพาไปดูร้านอาหารหน่อยที่แบบว่า
ที่
พอพอพอยังจำได้อยู่บ้างปะ
ใช่เนี่ยร้านอาหารที่พ่อจะพาพวกเองมากินประจำ
แหล่งเลยนะ นี่นี่ตรงนี้ปะ
นี่
นี่ปะ
นี่นี่
เออเนี่ย
เนี่ยเจ๊งไปแล้ว
อ๋อกลายเป็นบ้านร้างแล้วเหรอ
นะ
คนขายตาย
เนี่ย
กลายเป็นบ้านร้างแล้ว
อ่าเดี๋ยวกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
อร่อยมากต้มยำกับไข่
นี่ เนี่ย
ขายขายอะไร
เจียว
ก็คือว่าถ้าถ้าพ่อจะกินอาหารตามสั่งพ่อต้องมาร้านนี้เนี่ย
ตามสั่งเหรอ ตามสั่งเหรอ
อ่าชอบที่สุดก็คือไข่ยัดไส้
อืม
จะอร่อยที่สุด
เอาตัวขายปะ
ไม่เห็นแม่ทำให้แดกสักอย่าง
พ่อแม่ก็จะไม่ทำสิ่งที่พ่ออยากกินพ่อทำสิ่งที่พ่อเกลียดพ่อทำสิ่งที่พ่อเกลียด
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันไง
ก็จะประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้เพราะว่ามันมันเปลี่ยนไปเยอะเนาะพ่อเนาะ
เปลี่ยนบ้านเราถือว่าเปลี่ยนมาก
ใช่สี่สิบปีนะ เจริญขึ้นเยอะนะ
ก็ดูดู แค่โรงเรียนพ่ออ่ะมันไม่เหลือเขาโครงบ้านไอ้ไอ้โรงเรียนเก่าให้เห็นแล้วเห็นไหมมันมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ก็ประมาณนี้เพราะเวลามันผ่านไปนานแล้วสี่สิบ่ปีจะมาหาร้านข้าวที่คงหายาก
ใช ใช
ตอนแรก่วันนี้กะจะแบบเออพให้พ่อแบบว่าแวะกิน
เออ แวะกินข้าวใช่ไหม
น่
อืม
ข้าวร้านที่พ่อเคยกินอะไรอย่างเงี้ย
า ก็จะมีก็จะมีร้านอาหารอยู่ร้านเดียวนี่แหละที่ว่าสมัยก่อนนี้พ่อกินเขาประจำอ่ะแต่เขาก็เลิกไปแล้ว
เลิกแล้วโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอาจจะพาไปคิดถึงเยาวราชกันมาคลิปเยาวราชอาจจะพาพ่อไปเยาวราชตอนกลางคืนนี่
อ่า อือหือ
พ่ออาจจะไม่เคยมันมีร้านอีกแบบหนึ่งพ่อเยาวราชตอนกลางคืนเดี๋ยวมาดูกันกดไลค์กดแชร์เข้ามาเยอะนะครับเผื่อคลิปหน้าอาจจะไปเยาวราชครับภาคกลางคืนนะครับลาไปก่อนครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ